เช็คชื่อแล้วนะ พร้อมเช็คชื่อนะคะ พร้อมเช็คชื่อนะ พร้อมเช็คชื่อนะคะ พร้อมเช็คชื่อนะ พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว โฟกมาไหมครับโฟก อันนี้นี่ท่าประกอบก็มานะต่อไปนันนนนันนน
ยังไงดีล่ะ ถ้า action ยังไงดี
ยังไงดีอะยังไงดีอะยังไงดีอะยังไงดี มีท่า action ยังไงดีครับ
คิดไม่ออก
ว้าย <laughs> ไม่ต้องกลัวลูกท่าแบบไหนก็ได้ <laughs> โอเคผ่าน
แล้ว
นันนนเอ๊ะผ่านลูก
ภาพมองมึน
ทีทัศน์ทีทัศน์ทีทัศน์มีท่าประกอบเปล่า
ท่าอะไรหรอครับ
ทีทัศน์มีท่าประกอบไหมครับ ทีทัศน์นิ่งไป
อะไรนะครับ
ทีทัศน์หลับไปแล้ว
ทำท่าอะไรหรอครับ
มา
ฮะ
ทำท่าอะไรหรอครับ
เราต้องคิดท่าไว้ไงคะ ทำยังไงก็ได้อย่าให้เหมือนคนอื่นไงเขาเช็คชื่อขานชื่อกันเฉยๆเราต้องมีท่าประกอบค่ะ ทีทัศน์ได้ยินเสียงไหมลูก ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
มีท่าประกอบไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
ปะปกเก็บปะปก
ปิดกล้องอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ปิดกล้อง
หรือว่าสัญญาณ
พี่ปิดกล้อง
คิดไม่ ออก
โอ้โหคิดไม่ออกเอาไป 0.5
คิดไม่ออก
เดี๋ยวคิดออกแล้วบอกนะให้อีก1คะแนนโอเค ทีมาแต่ว่ายังไม่มีท่าประกอบพัดสวัสดีครับพัด
คูเปอร์ครับมีจะทำท่าประกอบแบบเก่งๆ
พัดมีท่าประกอบไหมพัดสวัสดีครับ
มีท่าประกอบเก่งมาก
<laughs> ท่าประกอบของพัดคือการจับจมูกค่ะ
ดูนะ
<laughs> โอเค <laughs> มีท่าประกอบแล้วเห็นไหมท่าไหนก็ผ่านหมด เราอย่าไปซีเรียสลูกเราต้องมีท่าไหนก็ได้จะนั่งแคะขี้ตาก็เป็นท่าประกอบได้ค่ะ ต่อไปเนตรเนตรเนตร เนตรมีไหมครับมีท่าประกอบไหมครับเนตร
ครับ
มีท่าประกอบไหมครับ อ้าวเมื่อกี้มีอุปกรณ์เสริมอยู่นะเห็นอยู่ ท่าประกอบของเนตรผ่านโอเค ยูจีนยูจีนไหมยังเนี่ยยูจีน ยูจีนไหมยังครับ
มาแล้ว
อยู่ไหนเอ่ยท่าประกอบมีไหมมีท่าประกอบไหม
ยังคิดไม่ออกค่ะ
เอาให้เวลาคิด 3 วันลูก3
ยังคิดไม่
วันแล้วค่อยมาบอกครูนะโอเค ต่อไป <laughs> ยูจีนบอกยังคิดไม่ออกผ่านก่อนต่อไปเร็ว เร็วมีท่าประกอบไหมครับ เร็วมีท่าประกอบไหมครับไหนไหนทำยังไงครับ
มีครับ
เอ้
ลองลบขึ้นมือ
ย อ้าว นั่นคือท่าประกอบของนิวคือการโยนของให้ดู โชว์ skill เล็กน้อย CK สวัสดีครับ ฮัลโหล ซีเค เอ้ยมี dab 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 นะหนึ่งท่า
เจ๊เจ๊เจ๊
ฟลุกครับฟลุกฮาริส นายฟลุกซินายฟลุก จอมป่วนของครู
หญิง
ฮัลโหลท่าเป็นไงครับฟลุก ยักคิ้วหลิวตาหน่อยไหม กระพริบตา3 ที dab อีกข้างหนึ่งถือว่าไม่ซ้ำค่ะได้ อาภู number one ของวันนี้เข้ามาคนแรก
มาครับ
ไอ้ มาค่ะ mini heart ก็มา นี่ เดี๋ยวจำท่าประกอบของตัวเองไว้ด้วยนะเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนทาย ว่าใครทำท่าอะไร ไหนล่ะสุด love ของครูยูริ ฮัลโหลยูริในท่า แล้วล่ะแปลงร่างแปลงบนก็มาอีก แปลงร่างอย่าลืมแปลงบนนะเดี๋ยวไม่สะอาดเข้าใจไหมครับ ต่อไป
แปรงฟัน
เทียสเตอร์เจ้าของธุรกิจ ไหนอยู่ไหนครับ
ไปได้ไหมปอยาย
เทียสเตอร์ครับ สวัสดีครับ
ให้คุณครู
ไหนมีท่าอะไรบ้างครับ3
ทำ
นิ้วใช่ไหมลูก <laughs> Love นะ love นะ โอเค เอาแล้วไงพอใกล้ถึงเลขที่ใครเริ่มลุ้นแล้วฉันจะเอาท่าไหนดีเพื่อนเอาไปหมดแล้ว เจเจ ไหนอะ you มี acting ให้ไอไหมอยู่ไหนอะเจเจลูกแม่ เจเจลูกแม่กันตะทีหายไปไหนเจเจกลายเป็นโซฟาไปแล้ว ฮัลโหล เจเจ
เอ๊ะ
เจเจ กลับมา ฮัลโหล ฮัลโหล เจเจฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะไปจากดิฉันไปแล้ว เจเจกลับมานะลูก อยู่ไหนอะเจเจ อ่ะเดี๋ยวให้โอกาสเพื่อนไปคิดท่าก่อน เพื่อนเพื่อนหายไปแล้วเห็นแต่โซฟาอยู่ ต่อไปข้าวปั้น ข้าวปั้นอยู่ไหนเอ่ย
ยี่ นี่ค่ะ
ข้าวปั้น ข้าวปั้นมีท่าไหมครับมีรอยยิ้มให้เหรอ
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
มีรอยยิ้มและชู2 นิ้วสู้ๆหมายถึงว่าเอาข้อสอบ2 ชุดใช่ไหม
เอาไหมครับสองอะครับ
ข้อสอบ2 ชุดใช่ไหมคะ
ไม่
มีท่าชู2 นิ้ว
ค่ะไม่ค่ะเหรอ
สวัสดีเพื่อนใหม่อมตะ อมตะมีท่าประกอบไหมครับ ไม่มีอ๋อท่าใส่หัวได้แล้วท่าใส่หัวไม่ซ้ำใครเลยเพราะไม่มีใครทำอมตะท่าใส่หัวค่ะมาถึงสาวๆแล้วจ้า สาวๆน่าจะมีท่าเยอะแยะเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ทั้งหมด อุ่นใจมีท่าประกอบไหมคะ
เนี่ย
ยังไงเอ่ย <laughs> เดี๋ยวปรบมือให้ครูเหรอลูก <laughs> หรือปรบมือไล่ลูก <laughs> อุ่นใจ หรือท่าประวันท่าประบู่อะไรลูกอย่างนี้เหรอ <laughs> ต่อไปต่อไปเอวา น้องแห้งของคุณครูยังแห้งอยู่หรือเปล่า หยอกนะลูกหยอกนะลูก <laughs> พวกครูก็แห้งเหมือนกัน เอวามีท่าไหมคะ อะยังไงคะ อุ๋งอุ๋งนิดนึงแล้วกันโอ้อุ๋งอุ๋งยังไงอุ๋งอุ๋งงี้ใช่ไหมเออแอะใครแอบแชท แคปเลยแคปจุด ใครแอบแชทแชทแชทเห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออใครแชทต้องแชทหาครูนะคะครูเหงา โอเค เออ พัดจังพัดจังเหมาะสำหรับพัดจังเลย พัดจังนี่ก็เชียร์ลีดเดอร์คนหนึ่งพัดจังอยู่ไหนลูกไหนอะพัดจัง พัดจังหายมาหรือยังพัดจัง พัดจังหายไปไหนลูก พัดจังจ๋า
หนูว่าคนที่หายน่าจะเป็นพัดจังเนี่ยแหละ
ยังไม่มา ค่ะพระจังยังไม่ พระจังยังไม่มาค่ะ
โอ้พัดจังพัดจังสาวน้อย ข้าปั้นใจเย็นลูกข้าปั้น
หนูหา
<laughs> พัดจังรอก่อนพัดจังรอไว้ใบบุญอ๋อตื่นเต้นเหรอลูก
ทั่วแล้วอ่ะ
<laughs> ท่าไหนคะท่าไหน อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรคะช่วย present คุณครูหน่อย ท่าอะไรคะ
หนูจำได้ว่าเพื่อนที่โรงเรียนเก่าหนูเคยสอนทำแบบนี้หนูก็เลยลองทำบ้างพอได้อยู่
โอ้โห มันคือทักษะ skill ทางการใช้รูปแบบของการวางนิ้วมือใช่ไหมคะ เหมือนเป็นการบริหารนิ้วมือได้ด้วยอ่ะโอเค ต่อไป ใครอีกนะลินลิน สาวน้อยจากแอป TikTok ฮัลโหล <laughs> ท่าไหนลูก <laughs> ท่าไหนคะ ท่าอะไรอ่ะ ฮะท่าน้องแมวเหรอ ท่าน้องแมวน้องหมาใช่ไหมเนี่ย มีท่าเห็นไหมสาวๆเขาไม่มีใครเขินเลยเนี่ยอลิส ลูกสาวแม่อยู่ไหนเนี่ยอลิซาจ๊ะ ฮัลโหลอลิซาอยู่ไหมจ๊ะ ขอเสียงแล้วขอหน้าด้วยค่ะอยู่ไหน ขอเสียงแล้วขอหน้าด้วยลูก <laughs> อยู่ไหนเอ่ย อ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้ว พร้อมหรือยังเนี่ยพร้อมหรือยัง รู้หรือยังว่าวันนี้เรามีนัดทำอะไรกันคะเหมือนเมื่อวานคุณครูจะแจ้งไปในไลน์กลุ่มแล้วใครแอบแชทมาอีกแล้ว
ครับ
ฮะ
ผมคิดท่าออกแล้ว
แอบเดี๋ยวก่อนใครเพิ่งคิดท่าออกคะเนี่ย ใครเพิ่งคิดท่าออกคะ
อยู่ที่เพิ่งคิดท่าออกอ่ะ
โอ้โห เอาไว้ตอนออกก่อนออกอะ
หนูจำได้ว่ามีคนที่ค้างคนที่ยังคิดท่าไม่ออกมี เนตรมี
<laughs> เนตมีแล้ว
เจ เนตรกับเจเจอ่ะ
เนตมีแล้วเนตมีท่าแล้วเจเจคิดท่าออกยังเจเจ
อ๋อเนตรไปแล้ว อะไรอ่ะ เจเจเจ
อยู่จะ
ผมคิดออกแล้
ทำท่าอะไรเจเจ
ว ผมคิดออกแล้ว
ถือซะว่าเป็นชั่วโมงคลายเครียดนะลูกเรามาคลายเครียดกันชั่วโมงบ่ายค่ะ ก่อนจะเข้าสอบ อ่ะจริงจังแล้วตอนนี้เราจะจริงจังแล้ว มีบางคนข้องใจและสงสัยเรื่องครูแล้วเราจะไปสอบกันยังไงมันยากไหมมันไม่ยากเลยลูกเดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอให้เราดู แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนเนื้อหาเดิมก่อนว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง ขอตอบแบบเสียงดังฟังชัดสิเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างคะ
ของในโลก
วิ่ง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 แมงวี
สมาชิกในครอบครัวเหรอครับ
คิดว่าแมงวีบินผ่านไปแล้ว
ดูนี่คือ
โอ้ยแล้วตอบก่อนนะ
เรื่องอะไรนะงานบ้านงานบ้านทีนี้เรามาแยกย่อยเป็นอะไรนะ
สมาชิกในครอบครัว
แยกย่อยเป็น
กวาดบ้านค่ะการกวาดบ้านค่ะ
มีคนเข้ามาแล้วเนี่ยใครเนี่ยอ๋อพัชนัทมาแล้วพัชนัท
ครูเมื่อไหร่จะถูบ้านสักที
โอ้เมื่อเราจะถูบ้าน รอให้กวาดบ้านเสร็จแล้วอ้าวมาก่อนทักทายเพื่อนก่อนพัดจังสวัสดีค่ะ สวัสดีนี่ไงท่าพัดจังเข้ามาแล้วท่าสวัสดีไงลูก
เรียนดี
ทีนี้นะคะในระหว่างที่เรากำลังจะ ทบทวนเนื้อหาเนี่ยค่ะ วันนี้ครบแล้วเนาะ
บ้านของริวคือดูดฝุ่นครับ
จ้า ในระหว่างที่เรากำลังจะเอาใครหลุดไปอีกแล้วเนี่ย ฮะอลิสใช่ไหมเนี่ยอลิสอลิสเข้าเข้าออกออกลูก ก่อนที่เราจะไปทบทวนเนื้อหา เราได้ดูคลิปวิดีโอกันใช่ไหมคะสองอัน ใช่ไหมลูกที่เป็นเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ใช่ไหมที่เราส่งสมาชิกในบ้านมา แล้วก็มีอันนึงคือ การทำงานเพื่ออะไรช่วยเหลือใครนะ
เป็นหัว ช่วยเหลือครอบครัว
แล้วเราก็ส่งคลิปวิดีโอมาเหมือนกันทีนี้เราจะมาย้อนถามแล้ว ถามว่าชั่วโมงนี้เราจะเรียนอะไรหนักไหมไม่เลยเราแค่มาทบทวนนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้หนูออกจากระบบเพื่อที่จะไปทำแบบทดสอบ ง่ายมากค่ะ โอเค
คืออะไร ไม่เข้าใจ
นี่แหละเดี๋ยวเราต้องฟังก่อนไงคะถ้าเราไม่ฟังเราจะไม่รู้เลยเราก็จะคืออะไรคืออะไรกันตลอดเวลาฉะนั้นเราจะต้องฟังก่อนทุกครั้ง มันมีเรื่องทริคง่ายๆนิดเดียวคือเราจะต้องฟังเพื่อทำความเข้าใจแล้วเราถึงจะสามารถทำอะไรได้ ทีนี้เราไปทวนเรื่องเดิมนะคะงานบ้าน
ไป
ดูดิ แต่
คลิป2คลิปที่ดูคุณครูไปดูว่ามันมียอดในการเข้าดูเยอะดิคุณครูไม่แน่ใจว่าเราเข้าไปเปิดเพลงฟังเฉยๆแล้วก็ไปดูน้องไข่ดาวเฉยๆหรือเปล่า หรือว่าเข้าไปทบทวนเนื้อหาก็ไม่รู้นะ ทีนี้เรามาดูเรื่องงานบ้านเนี่ยงานบ้านก็จะมีที่เราสามารถทำได้เองใช่ไหม แล้วก็จะมีที่แบบว่าเราจะต้องให้พ่อแม่คอยช่วยอะไรที่ถือว่าเป็นงานบ้านที่ค่อนข้างที่จะยากเลย ที่ไม่เหมาะกับเด็กเลยค่ะ อะไรบ้าง เราคิดว่ายากจังเลยอะค่ะมีอะไรนะ
หนูคิดว่าขัดห้องน้ำไม่ยากสุดแล้วหนูโดนกัดเท้า
อ๋อขัดห้องน้ำยากสุดเลยเหรอ
ของริวยากๆก็คือถูพื้น
ถูพื้นเลยเหรอ
เพราะว่า ของริวยากๆก็คือถูพื้น
ซักผ้า
มีอะไรอีกที่เราคิดว่ายากล้างกระทะ
ล้างกระทะ
ล้ม
เจเจลูกอย่าเพิ่งหลับเจเจตื่นก่อนเจเจ
ของหนูยากห้องน้ำขัดพื้นห้องน้ำมันโดนกัดเท้าแดงหมดเลย
เดี๋ยวก่อนลูกขออนุญาตปลุกเพื่อนแป๊บหนึ่ง ตื่นตื่นตื่นลูกตื่น โอ้โห อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ลองดูวิดีโอย้อนหลังจาก YouTube ที่คุณครูเคยลงไปให้ ระหว่างที่เราดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูสั้นๆ แป๊บหนึ่งแล้วเราจะมาอธิบายว่าการเข้าสอบเป็นยังไงนะ จะได้มีเวลาไปเข้าสอบ จะให้ประมาณ 25 นาทีของการเข้าสอบ ซึ่งถ้าใครยังไม่สะดวกที่จะทำแบบทดสอบ โอ้ยเปิดเข้าไม่เป็นนู่นนี่นั่นต้องรอพ่อแม่ ไม่เป็นไร คุณครูจะแปะลิงก์นะคะ ไว้ในตัว Classroom ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เรารู้อยู่แล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดู ตอนนี้ปิดไมค์ก่อนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจให้เปิดไมค์แล้วถามคุณครู
เห็นอะไร
อ่ะ พร้อม อ่ะ ทีนี้ดูนะคะ อ่ะ ดูนะ ภาพยังชัดเสียงยังชัดอยู่ไหมลูก ภาพยังชัดเสียงยังชัดอยู่ไหมคะ
ชัดอยู่ค่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวลองใหม่นะ ลองใหม่แป๊บนึง ใจเย็นๆลูกใจเย็น เดี๋ยวดูใหม่นะคะ จะให้ดูใหม่ แป๊บนึง จะแชร์ให้แล้วนะคะ ขึ้นยัง ขึ้นหรือยังลูก โอเค
ชัดแล้วครับเห็นแล้ว
โอเค
แล้วค่ะ
อ่ะ
แล้วค่ะ
มันขึ้นว่าอะไรลูก มันขึ้นว่าอะไรลูก
มัน
แบบทดสอบวิชาการ
แบบทดสอบวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1
นี่แหละนี่แหละ ใช่แล้ว โอเค แสดงว่าเห็นทุกคนเลย โอเค เห็นทุกคนแล้ว ทีนี้เราจะมาดูวิธีการในการที่เราเนี่ย
2
จะเข้าไปทำแบบทดสอบเนาะ เพราะว่า
4
ปิดไมค์ก่อนลูกแป๊บหนึ่ง โอเค ในระหว่างที่ฟังคุณครูนะคะ ถ้าเกิดข้อสงสัยหรือเสียงหายภาพหาย สามารถบอกคุณครูได้ ตอนนี้ให้เราปิดไมค์ก่อนลูก โอเค ดีมาก ทีนี้ดูนะ แบบทดสอบของคุณครูที่ทำมาเนี่ย จะมีทั้งหมด 10 ข้อ ปึ๊บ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  ยังไม่ให้ดูตอนนี้ ทีนี้เวลาที่เราทำแบบทดสอบนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าไปแล้วก็กรอกชื่อของเราก่อน กรอกชื่อใครล่ะ กรอกชื่อใครคะ
เอง
กรอกชื่อใครนะ
ตัวเอง
กรอกชื่อตัวเอง เราต้องกรอกชื่อตัวเองนะคะ ไม่ใช่กรอกชื่อคุณพ่อคุณแม่นะลูก เดี๋ยวไม่งั้นครูเอาคะแนนให้คุณพ่อคุณแม่ดูให้หมดเลย ดีไหม ให้คะแนนคุณพ่อไป10คะแนน ให้คะแนนคุณแม่ไป10คะแนน เด็กไม่มีคะแนนเลยทีเนี้ย นะ ให้เรากรอกชื่อกับนามสกุลของเรา ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรไม่เอานะคะ ยาวเกินไป ID LINE ก็ไม่เอานะคะ โอเคนะ <laughs> ต่อไปพอเรากรอกชื่อเสร็จแล้วจะขึ้นในส่วนที่2จะมีทั้งหมด แทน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  กี่ข้อเอ่ยแวบๆเมื่อกี้ แวบๆกี่ข้อคะเนี่ย
10 ข้อ
โอเค10 ข้อโอ้โหง่ายยิ่งกว่า
ค่ะ 10 10 10
ง่ายยิ่งกว่าเดินก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาอีกลูกมันง่ายมากเลย อ่ะทีนี้เราจะมา ลองเข้าในตัวอีกตัวหนึ่งให้ดูนะคะ เราจะนึงนะคะ ใจเย็นใจเย็นลูกมีเวลาให้ไปสอบค่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะไปยังลูก
เปิดหนังสือขึ้นมายัง
ค่ะ
เจอยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค ทีนี้ดูนะคะเวลาที่ครูส่งลิงก์เข้าไปหนูกดเข้าไปแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ กดเข้าไปหน้าตาแบบนี้แล้วให้เรากรอกชื่อเข้าไปสมมุติคุณครูชื่อ ชื่ออะไรดีนะ ดีใจจัง ดีใจจังแล้วกันชื่อดีใจจัง นามสกุลที่สุดโอ้โห ชื่อนามสกุลแปลกประหลาดมากเลย เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปตรงคำว่าถัดไปเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมลูก กดเข้าไปแล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ทำการทำข้อสอบเลยอย่างข้อที่หนึ่งพ่อและแม่มีหน้าที่อย่างไรก็ไก่เล่นการพนันขอไข่ดูแลเพื่อนบ้านคอควายทำงานบ้านทุกอย่างหรืององูหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ยกตัวอย่างหนึ่งข้อให้ดูแล้ว เสร็จแล้วสมมุติว่าเราเลือกข้ออะไรก็ได้สักข้อหนึ่งเราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกเข้าไปเสร็จแล้ว เราก็ไปทำข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4 5 6 7 8 9และอะไรเอ่ย
20
ใช่มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยทีนี้10 ข้อแต่ละข้อมีกี่คะแนนคะ
10
แต่ละข้อมีกี่คะแนนลูกณนนท์ครับณนนท์เสียงรบกวนเพื่อนอยู่ลูก
มี1 คะแนนค่ะ
1คะแนนนะคะ แต่ละข้อจะมี1คะแนนทีนี้นะคะเมื่อเราทำครบ10ข้อแล้วเราต้องเช็คให้ครบ10ข้อนะคะเสร็จแล้วเราก็กดส่งไปเลย แค่นี้เองเสร็จแล้วลูกง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
แล้วทีนี้ถาม
กดคำตอบ
อะไรนะ
ออกข้างหน้าคำตอบจะเป็นยังไง
อะไรนะครับ ว่าไงนะริว
กด ตอบข้างหน้าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเขาจะเฉลยให้เวลาเราทำเสร็จแล้วจะมีคะแนนขึ้นให้ว่าเราทำได้ถูกกี่ข้อ
อยากรู้
โอเคไหม เดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่าระบบจะดีขึ้นมาเลยอุ้ยคุณได้กี่คะแนนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงหัวตรงนี้นะคะประมาณเนี้ยทีนี้เราจะเหลือเวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่คุณครูอธิบายเสร็จแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงหนูจะต้องออกจากระบบ Meet นะคะเพื่อที่จะไปทำอะไรนะ เพื่อไปทำอะไรนะ
ข้อสอ
เห็นไหมเพื่อที่จะไปทำข้อสอบโอ้แสดงว่าวันนี้ครูเกื้อมาแป๊บเดียวเองอะครึ่งชั่วโมงมาทำอะไรเนี่ยมาสั่งงานเด็กอย่างเดียวหรอหรืออะไร
บ
ใช่ไหม ชั่วโมงนี้คุณครูบอกแล้วว่าเรามาเจอกันครั้งแรกเราก็ เป็นยังไงคะอ้าวมีคนออกไปแล้วนี่ยังไง อ่ะ ถ่ายรูปเป็นหลักฐานหน่อย ชีส โหบางคนยิ้มให้เห็นแค่2ซี่เอง เอาให้เห็น32ซี่ลูกเอ้ย32ซี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะครูเกื้อค่ะ
<laughs> ยังไงลูกอยู่ไหนคะข้าวปั้น <laughs> ข้าวปั้นอยู่ไหน
แล้วของน้องนี่ต้องรอแม่ตอนเย็นนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์ให้ใน Google Classroom นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งเข้าไปในกลุ่มไลน์อีกทีหนึ่งถ้าน้องพร้อมทำตอนไหนก็คือสามารถทำได้ตลอดเวลาเลย
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวต้อง
โอเคค่ะ
แม่ ตอนเย็น
<laughs> ได้ค่ะแต่ทีนี้นะคะเด็กๆนะคะฟังครูแป๊บหนึ่งถ้าข้อสอบที่หนูเข้าไปนะเป็นไปได้ให้หนูพยายามทำและคิดด้วยตัวเองนะลูกเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างง่ายใครที่มีพี่ชายพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยให้แนะนำได้แต่เราพยายามที่ทำข้อสอบเองนะลูกเพราะมันเป็นเนื้อหาที่มันนิดเดียวเองเราสอบแค่2เรื่องนะคะ
ค่ะ
วันนี้อาจจะขัดข้องนิดนึงเนาะเดี๋ยวคุณครูไปปรับระบบให้ใหม่เจอกันครั้งแรกไงเป็นอย่างนี้แหละตอนต้นชั่วโมงไม่เห็นเป็นเลยใช่ไหมตอนที่เราเล่นกันเนี่ยแสดงว่าเขาชอบให้ครูเล่นกับเด็กมากกว่าแน่เลยเนี่ย อ่ะส่งยิ้มหวานๆให้1ครั้งแล้วเราจะออกจากระบบตรงนี้กัน ขอท่าประจำตัวก่อนออกหน่อย เนี่ยจะถ่ายเป็นหลักฐานท่าประจำตัวก่อนออกหน่อย ขอท่าประจำตัวหน่อย1 2 3 ชีด มีคนมีท่าประจำตัวหดหัวลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคราวหน้านะคะเจอกันคราวหน้าเราจะพบกันแบบเต็มรูปแบบโอเคแต่วันนี้เรามาทำความรู้จักกันนิดเดียวก่อนนิดเดียวก็พออันนี้ท่าประจำตัวใคร
เงียนหัว แค่นิดเดียวเหรอ
อันนี้ท่าประจำตัวใคร ของใครอ่ะให้ทาย
ปกติหนูถ่ายรูปหนูก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆเลยหนูก็เลยไม่ค่อยมีท่า
ของครูใช่ไหม อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ออกจากระบบฝากสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองที่ดูแลหนูอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ